เดิมเนี่ยชาวบ้านเนี่ยมักจะเป็นตัวประกอบ แต่รายการนี้ หาของดีของชาวบ้าน ชาวบ้านเป็นพระเอก แล้วเอานักวิชาการที่เข้าใจอยากจะเสริมช่วยกันพัฒนา มาเป็นผู้เสริม แต่ชาวบ้านเองภูมิใจเพราะอาจารย์ประเวศได้เห็นรายการนี้ อาจารย์ประเวศเนี่ยเป็นรองประธานกรรมการมูลนิธิสื่อสร้างสรรค์ ซึ่งมูลนิธิสื่อสร้างสรรค์ช่วยให้ผมได้มีค่าใช้จ่ายในการทำรายการนี้ อาจารย์ประเวศพูดกับผมเลยบอก อาจารย์เจิมศักดิ์ อาจารย์กำลังทำที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ถามประโยชน์ตรงไหนอาจารย์ อาจารย์ประเวศบอกว่าหนึ่งชาวบ้านเขาเกิดความภาคภูมิใจ ที่เขาจะทำกันต่อ และไม่ใช่เขาคนเดียว คนดูก็จะรู้สึกว่าเออชาวบ้านด้วยกันก็ทำได้ เราก็ทำได้ และยิ่งกว่านั้น อาจารย์ไปถ่ายที่บ้านเขา คนในหมู่บ้านเขาก็เกิดความภาคภูมิใจ ชาวบ้านที่มานั่งร่วมด้วยได้ออกทีวี ก็เกิดพลังเนี่ยอาจารย์ประเวศพูดกับผมนี้ แต่เทคนิคที่ทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่มี concept ชัดเจน จะแหวกแนวกับที่อื่น แต่ทีมงานจะต้องไป survey ล่วงหน้า ว่าที่นี่มีอะไรดี เช่นสมัยนั้นเนี่ยเราใช้ยาฆ่าแมลงแต่เราไม่มีทางเลือก ก็มีคนไป survey ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยผมยังจำได้รายการแรก ๆ เลย มาบอกว่าอาจารย์ไปพบชาวบ้านเขาใช้สะเดา แล้วก็ใช้ตะไคร้หอม แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้อะเอามาบดใส่น้ำแช่ แล้วเอามาฉีดได้ผลดีผมว่าเฮ้ย สุดยอดอย่างนี้ ติดต่อเลยไปเราไปถ่ายที่บ้านเขาเลย ตอนนั้นคนก็ฮือฮาเกิดความตระหนักว่าไอสารเคมีตกค้างมันจะเป็นยังไงอะไรต่ออะไร มันเริ่มตั้งแต่อย่างนั้น ทีมงานช่วยได้เยอะในการที่ไป survey มาก่อน ชาวบ้านเขาไม่รู้หรอกว่าผมรู้ เราก็แกล้งโง่เป็นสิครับ แกล้งแย้งหน่อยๆ หรือแกล้งถามนำหน่อยๆว่าเอ๊ะอันนี้มันทำยังไงนะ ชาวบ้านก็อยากจะอธิบายให้เจิมศักดิ์ฟัง หูผมนี่ต้องฟังว่า มันยังไม่เข้าใจตรงไหนก็ซัก เขาก็ยิ่งอยากอธิบายผมฟัง คนดูก็เลยได้ข้อมูลทั้งหมดผ่านผมที่คนเป็นคนซักให้ พอซักชาวบ้านระยะหนึ่งก็หันกลับมาถามนักวิชาการที่เขาทำเนี่ยคิดว่าอย่างไร นักวิชาการก็โอ้หยิบขึ้นมาว่าตรงนี้ มันมีฤทธิ์อย่างนั้นมันทำอย่างนี้ ชาวบ้านเกิดความภาคภูมิใจว่า เออ อาจารย์มหาวิทยาลัยเขายังบอกว่าของเราเนี่ยสุดยอด ยังจำได้เลยว่าครั้งหนึ่งที่ผมไปที่สงขลาป้าหรนเขาปลูกต้นไม้ สามสี่ ชนิดอยู่ในหลุมเดียวกัน มีคนบอกบ้าเหรอคนปลูกต้นไม้ สามสี่ ชนิดในหลุมเดียวกัน ผมก็ถามว่าเขาปลูกอะไรบ้าง เขาก็บอกมา ผมก็ชักจะจำไม่ค่อยได้แล้วแต่เป็นไม้ที่ต้นหนึ่งสูง แล้วก็มีร่มเงาพอสมควร อีกต้นหนึ่งเตี้ยหน่อย ก็ได้รับแสงลำไร
มีมังคุดทุเรียนแล้วก็หมากถ้าจำไม่ผิด
เออมังคุดทุเรียนหมากแล้วก็กล้วย
แต่จริงๆมันมีอีกอ่ามีอีกอัน
มีกล้วยด้วย
เพราะมันธาตุสี่
อ่าสี่เขาก็อธิบายว่าธรรมชาติเนี่ยมันมีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเขาก็เลือกต้นไม้อะไรธาตุอะไร ให้มันเกื้อกูลอยู่ด้วยกันได้ ยังจำได้ว่าเชิญเป็นผู้ใหญ่ในกระทรวงเกษตร โอแกดีมากเลย แกไปแกก็บอกว่าอาจารย์ วิธีคิดของชาวบ้านสุดยอดเลยเขาวิเคราะห์ถึงระบบรากนี่ในนักวิชาการมาช่วยว่าเนี่ย ชาวบ้านเนี่ย เขารู้จักรากดีว่ารากบางชนิดมันยาว รากบางชนิดมันสั้นรากบางชนิดมันกระจุก แค่มันไม่ได้แย่งอาหารกัน แต่มันเกื้อกูลกันด้วยซ้ำในการที่จะได้อาหาร อย่างนี้เป็นต้นก็มาเสริมแล้วก็ให้หลักการทางวิทยาศาสตร์ผมว่าอย่างนี้ก็จะเกิดประโยชน์ผมก็ได้ความรู้เปิดโลกทัศน์ไปเรื่อยๆโดยสรุปผมก็เลยตะเวนมันซะสนุกสนานเลยตะเวนไปทั่วประเทศ มีที่ไหนใครก็ทำอย่างไรแม้กระทั่งยางพาราภาคใต้ ถั่วดินถั่วลิสงในภาคอีสานในภาคเหนือ อะไรต่อไม่อะไรก็ตะเวนก็ถือว่าเป็นรายการที่น่าจะทำประโยชน์ได้ระยะหนึ่งพอผมหยุดรายการนั้นก็มีคนอื่นมารับช่วงแทนก็คือคุณประพจน์เพราะคุณประพจน์เนี่ยก็เป็นทีมงานที่ทำอยู่ก็จับคอนเซปต์แล้วคุณคุณประพจน์ก็เดินต่อของคุณประพจน์ไป ผมก็เปลี่ยนจากรายการนี้ ไปทำรายการอื่น เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยมูลนิธิสื่อสร้างสรรค์แล้วตอนหลังมามีบริษัท WATCHDOG ขยายจากงานประเภทนั้นไปไป ไปเป็นงานการบ้านการเมืองหรือหรือรายการอื่นๆที่มันแปลกๆก็ออกไป